ครับผม มาพบมาพ้อกันคือเก่าครับกับผมอบหาอยู่หากินตามแม่น้ำโขงครับผม มื้อนี้ก็สิพาไปลุ้นปลาครับ พยายามเบ็ดครับผม ไปนำกันครับ จักสิได้บ่ได้ครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นน้ำโขงเฮานะครับ น้ำโขงบ้านเฮาเนี่ยครับ ก็มาแต่แกะยางครับ สิพยายามเบ็ดครับบัดนี้ ไปเบิ่งนำกันครับผม ยามเบ็ดนำกันครับผม เผื่อมีช็อตเด็ดๆให้เบิ่งครับ ถ้าบ่มีก็แล้วไป น้ำขึ้นครับวันนี้พี่น้อง เป็นจังไดครับ ตอนนี้แล่นมากลางแม่น้ำโขงครับ กำลังสิไปหาดครับผม
สาม
เอาครับผม ตอนนี้ก็มาฮอดกลางหาดแม่น้ำโขงแล้วครับ มาลุ้นด้วยกันครับ มันจะเป็นจังไดครับ นี่นะครับ เหยื่อครับผม เหยื่อเป็นเหยื่อปลาดุกครับ เอาตัวใหญ่ๆครับ มันจึงได้ตัวใหญ่ นี่ครับ มาลุ้นไปนำกันครับ ว่าสิหมานบ่หมานครับผม หลังนี้มันคือบ่ตีง ตีงก็บ่ยก ได้ใส่บ่ ใส่โดนหลายก็จนลืม บรรยากาศครึ้มๆครับ บรรยากาศดีๆครับมื้อนี้ ฝนตกครับเมื่อคืนนี้ อันนี้มันจะเป็นหาดกลางแม่น้ำนะครับ ทางนี้จะเป็นฝั่งไทยครับผม อันนี้เป็นฝั่งลาวครับ อ้าว ตายบ่ ปลาดุกตัวนี้วะ โอ้ ยังลอยอยู่ อ้าว หลังนี้คือคันจมวะ โอ้ ปลาดุกยักษ์ครับผม <laughs> ปลาดุกยักษ์ สมชื่อ สมชื่อปลาดุกยักษ์ ว้า โอ้ บ่แม่นปลาเคิงกินเบ็ด <laughs> โอ้ย โอ้ คันสิจมเนาะ นี่ก็ยังคือเก่า อ้าวฝนตกปล่อยๆได้ครับบาดนี้ คือเก่า อ้ายยังฮักน้องคือเก่า โอ้ย มันสิได้เจียวอยู่บ่พี่น้องเอ้ย คือเก่าหลังนั่นก็คือเก่า มันสลังมันหน่อยแทบ เมื่อวานนี่ผักกลางเว้นเปิดแห้งครับ มันเมื่อคืนนี่เปิดขึ้นน้ำจ้างแนวใด เอ็ดหยังน้ำกับบ่ทัน ปลากินเบ็ดครับหลังนี้เนาะ มันคือนิ่งนะวะ โอ้ เอาละครับพี่น้องเอาละครับ ขอดิ ขอ โอ้ โอ้ ขอเด้อครับนี่บ่แม่นลักเด้อขอเด้อ มันโยกเอายากหักไปเลย โอ้ย สุดยอดครับ ยักษ์ครับพี่น้อง โอ้โห ดูนะครับ โอ้ย ตัดเอาเบ็ดเลยเบ็ด ป๊าดโธ่ พ้อของแล้วครับพี่น้อง สุดยอดครับ ลุ้นปูครับ ลุ้นนี่ นี่ครับผม หมานครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม โอ้ย พ่ออีแม่มันครับ 10 ปลายโลครับ ประมาณนี้แหละครับผม โอ้โห พอแล้วครับผม โอ้ย สุดยอดครับ ถอยไปได้ไหม